ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมอาทิตย์ battle วันนี้เป็นการ battle ระหว่างRoyal Paladin ด้วยกันเองระหว่าง Royal Paladin สาย
ครับ เอเซล
Thing Saver ก่อน
อ๋อซิงเซเวอร์ ก่อนโอเคโอเค
Thing Saver ผมแล้วก็ Royal Paladin สาย
แอมโบซิอุส
ไม่ใช่
สายอะไร
กูนั่งอ่านอยู่
สายเอเซลคู่เจียนเป็นคู่เจียนของอันเฟดนะครับ ที่ออกมาในตัวต่อทีนี้ทีนี้บล็อกนะครับผม โอเคมาเริ่มเลยเราตัดกันไปแล้วนะครับผมหนึ่งสองสาม
แปลเป็นไทยคือที่นี่มีกล่อง
ทีนี้
สาม
เฮ้อ
โอ้ย
เปลี่ยนสองใบนะครับผม
เป็นสองเป็นสองครับ
บางทีเล่นมุกแบบนี้บ่อยๆก็คิดว่า channel เราควรจะเพิ่มช่วงมุกควาย
มุกควายเครียด
มุกควายเครียด
ไม่ใช่มุกใครเครียดนะมุกควายเครียด
เครียดเครียดด้วย
ฟังแล้วเครียดเลย
โอเคเหลือสองใบนะครับผม จั่วคืนนะครับผมสองใบหนึ่ง
เป็นสอง
สองโอเค
เป็นช่วงที่เอาไว้แข่งกับบัฟฟาโลแก๊กอะไรอย่างงี้
เอายิงชุบ ชุบโอเค เริ่มก่อนครับผมเข้าเดินจั่วนะครับผม
นะฮะ
ลงครับผมครอแล้วทำการเลสนะครับผมแล้วก็ทิ้งนะครับ แล้วก็จั่วจบเทิร์นนะครับ
เชิญจั่วครับผมไปอ่ะตี
เข้าครับผม
เช็คครับไม่มีอะไร
5,000จั่วครับผม เข้า turn จั่วนะครับผม
จั่วเยอะไปไหนวะ
แล้วก็จั่วไปเรื่อย
เนี่ยแล้วก็แถบทิ้งจั่ว
แล้วก็แถบแบบบ้าเหรอ
ไม่ใช่
แถบทิ้งจั่วทำไม บ่อยๆ
คุ้มจะตาย
เลยแล้ว
9,000นะครับผมตีบ้าน
5,000ครับ
14ครับผม
โนกาด
เช็ค จบ turn ครับผม
เชิญจั่วครับ ไลท์
โอเค โอ้บัตเตอร์เบดนะครับ สปิริต
การตัวแตกตีข้าง
โอ้ตาย
ตีแวนครับ
เข้าเลย
14เช็คเผาข้างฮิว
ฮิวได้ครับผม
พันแล้วพันแล้ว
5,000คีครับผม
ให้พลังข้างเหมือนใส่สแตนอะ
ไป
เฮ้ย
บัฟเมื่อบัฟไง
รับก่อนรับไปก่อน
เสกได้เสกได้
สายพวกบัฟ
ใส่พวกวับจะมีพวกเอบัฟเอจิอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ใช่บัฟคีไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ คนละบัฟ
18ครับผม
มิดครับ
คีพลังงานคีพลังงาน
สโต
เฮ้ยรอดไป
เกือบได้ไลท์อันเฟดแล้วอันเฟดเขาจะมาสามเกือบแล้ว
ไลท์
เอเซลนะครับผม
ซิกเมทซิกเมท
โอเค ซีก็คู่กันเสร็จนะครับ คู่นี้ยืน 21,000นะครับผม
ครับ
บูทไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้นะครับ
เท่จริงๆเลย
ดูดีมีสกุลจริงๆ
ใช้ skill ไหม
เดี๋ยวสิ รอแป๊บหนึ่ง
ก็ boost ไม่ได้แล้วก็บวกพลัง 2,000 ตามจำนวน rear guard
สบาย
ใช่
skill นะครับ ทิ้ง1 soul blast 2นะครับผมทิ้งตัว
ทิ้งเป็นเพอร์โซนา
van อ่ะ ชื่อเหมือน van แล้วก็เปิด deck search เกรด2 210 อย่างละใบลง rear guard นะครับ
210
ใช่
คือทิ้งชื่อเหมือนแวนนี่คือตัวไหนก็ได้นะ
ใช่ทิ้งกับตัวซ้ายตัวขวาตัวหน้าตัวหลังอะไรก็ได้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่มันเป็นแบรนด์เฉยๆแค่นั้นเอง
เออครับ
ตัวนี้ลงมาจาก rear guard นะเอ้ยไม่ได้นี่เกรดเดียวกัน
เอ้ยเดี๋ยวเนี่ย
เออว่ะ โทษโทษโทษ
ตัวนี้เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า van เห็นภาพ legion unit นี้บวก 4,000 เป็น 11,000
คือแบบไม่มีเกรด2ตัวตี11เลยก็ไม่มี <laughs> มีตัวตีหมื่นใส่มาทำไม
มันก็ไม่มีอะไรใส่ไงยุคนี้มันยังเป็นยุคของมัน
210เล่นให้ครบ
มาเป็นลูเคียเลยเล่นอย่างเงี้ย
เรียกให้หมด
ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ โซชาร์จบวกพลัง 3,000
น้องเนยประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่
อ่ะ13แวน
13 van
อันนี้เป็น11
อ่ะฮะ13 van อ่ะ
เราเล่นกันแค่นี้แหละ
บูทไม่ได้
บูทไปได้ตีแวน
เป็น21บวก
27
28
เออ
29
29
ไม่กลับ
บูทไม่ได้บอกกับตัวเอง
เช็ค เช็ค
ไม่มีอะไรครับ
หัวใจตัวเองต้องห้ามตัวเองบอกมันอย่าหวั่นไหว
21,000
บอก
อะไรเนี่ย
25,000
ไม่เคยฟังเหรอพี่กรุ๊ปไรเดอร์นะ
พันแล้ว
เข้า turn จั่ว
ถ้าเปลี่ยนจาก
กูไม่ฟังแหละดีแล้วใช่ไหม
คำว่ารักเป็นคำอื่นอ่ะ
ทิ้งเลย
มันจะแบบเพิ่มสุนทรี
อ๋อ
แป๊บนึง
เปลี่ยนคำว่ารักในเพลงเป็นคำอื่น
นี่คอซิก เข้าไป
แล้วเรียกบัตเตอร์ดาร์กออกมา
ที่ทำไปบ้านได้ แล้วก็เขาหนึ่ง อ๋อยกไม่ขึ้น เขาหนึ่งแล้วก็เรียก 9,000เป็น 20,000เรียกนี่มา แล้วก็
แถบทิ้งจั่ว
ทิกเม เรียกเกรด2
แล้วใช้บัตเตอร์เบดความหนึ่งยิง
แล้วก็แถบทิ้งจั่ว
จะแท็บทำไมเอ้ยมันต้องเรียกทิกเกอร์ดิไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อ
มันต้องเรียกทิกเกอร์ลืมไป อ่ะ
แล้วก็เขาหนึ่ง
บวก 4,000 เหมือนกันไปครับลีเจียน
อืมครับ ว่าไปนั่น
เขาหนึ่งยิง
ยิงใครล่ะ
สลับตำแหน่งตีไม่เข้า
เขาหนึ่งแล้วมี
อ่ะ12แวน
เข้าพันจั่ว
28แวน
28แหวน แดงหนึ่งพีจีไปก่อน
กำลังข้างตัวหนึ่ง25แวน
มันมาแล้วเว้ย
25แวน
ปล่อยครับ
จบเธอ
ต่อ
เรียกมิโกะมายังมีประโยชน์ <laughs> ยังมีประโยชน์กว่าเลย
บวก4,000
อือฮึ
ชาร์จ ทิ้งจั่ว อ่ะ29
ก็นกกานกกา
เช็คพาวข้าง นี้ จั่ว พาวข้างนี้
อยู่ไม่ได้5,000แวนจั่ว
อันนี้ตัดได้ก็ขอหมื่น
ผมขอ 15,000ก็พาวคนละข้างอ๋ออันนี้ขอ10,000
อันนี้ขอหมื่นอันนี้ขอ15,000
แวนเนาะ
ใช่ครับ
ขอ15,000 บวก4,000
อ่ะ
บวก 4,000เป็น21ไงได้ถึงทิกด้วย
เลยไม่ใช่
อืม
26
26 15,000ผ่านเลยครับ
สแตนนะครับ ดอ
เรียกเกรดสองมาทำไมเยอะแยะ
ไลท์ครับ
เรียกเกรดสองมาทำไมเยอะแยะไม่เข้าใจ
มีความสุข
ฝั่งนู้นใช่ไหม
เท่เท่
อะไรอันนี้คือให้ผมโอเคครับ
ไม่ใช่เอามานี่ แล้วก็
ตีสามทีวะงั้น
คลิก
นี่ไง
จะไปเอาไปทำไมล่ะ
นึกว่าให้ตัด
แม่งจะตัดอีกเหรอ
ไม่รู้กูจะตัดอย่างเดียวเลย เฮ้ยไม่3ทีหรอกเชื่อ
มั่นใจ
ตี3ทีอยู่แล้วแหละ
แมนตีกันเลย28
28
เดี๋ยวก็ได้เช็คได้ซิงเซฟจะหาให้
PG
1
อ๋อ
2
อ๋อ
สกิลเขา2
ต่อมาก็ double ซิงเซฟอะ
<laughs> double ซิงเซฟ
ทิ้ง1ทิ้ง2
เจ๊งเลย
โซ 3 1 2 3แล้วก็ลุก
ข้าว หลังใส่ซิงเซฟไปเดียว
ใส่ทำไมใบเดียวมันจะใช้ skill ได้ไง
เอามารีเจียน
เอามาเจีย
อ๋อ แค่นั้นใช่ไหมใส่วานิลาดีกว่าไหม
มีความสามารถแค่นั้นนะ
สุดยอดมาก
ใส่
เป็นการกระตุ้นตลาดไงทำให้ตัวทิ้งตัวเยอะๆคนต้องหา4ใบ
อ๋อ
ใช่
2 2
โนกะ
รู้สึกเหมือนเราจะเข้าใจอะไรกันผิด
ชี้ พลัง คิวพลัง
ชี้พลังข้างดิได้คุ้มกว่าอีกรวมทุกอย่างให้ข้างได้คุ้มกว่า
ฮะ ชิปหายสิครับ สกิล
ใคร
เคาน์เตอร์บาร์2ทิ้ง2 1
ข้างนั้นของหมื่น
2 โซ 3
ข้างนั้นของ15,000แล้ว
นั่งเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรจัดเด็กอยู่
ไหมเนี่ย
จะได้อยู่
นั่งเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไร
โอเคอะ ลง2 2
โนกาด
ครับ
ชี้พลังชี้พลังจบเลย
โดนแน่นอน
จวดได้เอเซลแล้วก็เพอร์โซนาไปอ่ะ
พลังให้ข้างนี้ไม่หมดนะเมื่อกี้
ใช่แล้ว
คุ้ม
1
ก็ได้ไปหนึ่งทิกอะเฮ้ยรอด
2ไม่ได้อะไร
เฮ้ยรอดอ่ะ
พาแวนฮิว
อยู่ได้
อยู่ได้สิ
ได้ อันนี้
พี่มีแค่4
12 16
ขอ5,000เสร็จแม่งเลย
อันนี้
ขอ
อันนี้
หมื่น
16,000 26,000
ทำไม26,000มันได้ทิกเดียวไม่ใช่
ได้2ที
ได้2ทิกอะ
คีกับฮิว
อ๋อเออว่ะ อ่ะ 15,000 ไป
โอเคจบจบจบ นี่ดูความสวยงามของซิงเซฟแบบโนกรอบ
ครับครับครับ
แฟนดอ
ต้องเป็น LR ด้วยถึงจะเฟี้ยว
ไม่เอาอะไม่สวย
ทิ้งตัวเองโซบะสอง
ไม่สวยหรือไม่มี
ไม่ชอบกรอบทองอ่ะจริงๆอยากได้อย่างเงี้ยไม่อยากได้กรอบทอง
อ๋ออยากได้แบบแค่ full art ก็พอใช่ไหม
เออกรอบทองรู้สึกไม่สวย2
มือกี่ใบอ่ะ
4 6 7
กรอบทองเขามีพิกเซลดีนะ
ขอบทองมันขอบชีสไง ละลายมากลายเป็นสีทอง
เออ
ขอบทองไม่ชอบชอบขอบชีสมากกว่า
เป็นมิโกะมาไม่ดีกว่าเหรอ ดีกว่ามารอนเยอะเลยนะ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
ไม่มี
เยี่ยม
ใครป่วย
ไม่งั้นเรียกมานานแล้ว
เป็นมิโกะมาจะเฟี้ยวมากอ่ะ
ดีนะ
ความหนึ่ง
อือฮึ ไป
อ่ะ 31,000
ดีนะแค่เยี่ยมถ้าเยี่ยมยอดนี่แปลว่ายอดป่วยนะเนี่ย
ใช่
อืม
รู้ทันด้วย
คีพลัง
อือฮึ
อ่ะ
ขอ 15,000
22,000 ขอ 15,000 สองคลิ
อีก
ตีจะลุกว่ะ จิบแป๊บ
คิดไปอะ
มือเหลือ
สี่
เช็คสิ่งก่อนดีกว่า สองใบ สาม
สี่ ซื้อเพลงมาเลยซื้อ
ซื้อซื้อ
ซื้อเลย
ซื้อเลย
เพลงมาเลย
ไม่ผมต้องมัดหนึ่งหนึ่งกัน ผ่าน
ผ่านด้วยนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาจริงดิ
จริงดิพี่
สแตน ดอ
มือพี่อะไรกัน
จิตใจ
มือก็บางบางสายนี้สายอะไรวะเนี่ยโอ้ย
ห้าวหาญ
สายไฟ
ตีเอาสิ่งตีนี้ป่ะ
อ่ะ บวก4,000
อ่ะ
เข้าโซไป บวก3,000
กะลุกไม่ได้เลย
อ่ะแวนลุกไม่ได้28
28
ได้หนึ่งลงได้
2 เมตร
เช็คหนึ่งเช็คสองไม่มีอะไรล้อเล่น
แค่ล้อเล่น
2-1แวน จบจบจบ
พีจีฉันก็ไปจังเลย
ได้ใช้แล้วอันเฟดโอ้โห
เฟ
เปิดต้องใบหนึ่ง
คือมันเก่งมากอะนะณเวลานั้น
ในตอนแรกมันเก่งมากเลยนะ
ในตอนนั้น
ใช่แล้วตอนเนี้ย
ไม่
มือเหลือ
5 6
6 ใบ ต้องคีเยอะๆ
ต้องคีเยอะๆใส่คี18
อ่ะโอ้โหโดนปรับแพ้เลย
มันได้แค่ 16
จีคีเยอะๆไม่มาเลยทีนี้
จะกลัวลุกทำไมเดี๋ยวก็ตายแล้ว
เออเดี๋ยวก็ตายเลยดีกว่า
จะกลัวทำไม
ตีแวนขอหมื่น
อืม
ขออีกหมื่นตีแวน
อืม
ผ่านแล้ว
สแตนดอ
เฮ้ย3
12
เสียงดังอยู่2โอ้ย
เสร็จได้ก็เสร็จไปเถอะ
โอ้ย
อ่ะเสร็จไปก่อน
28
ไม่กาด มือไม่มี
ฮิวไม่มีพลังข้าง
เชี่ย
คีแวนพลังข้าง
โอ้โห
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย
ตายก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Royal Paladin กับระหว่าง Royal Paladin จะเป็น Thing Saver กับอันเฟดนะครับผมต้องบอก
ของไม่
ครับผม
ก่อน
พออยู่ดิ
ว่าอันเฟดอะที่เห็นมันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยเขาคือของซับมันมาตอนภาค G
ใช่
ตอนเนี้ยไม่มี นะครับก็มันคือมันเล่นรวมกับอะไรแทบไม่ได้จะถามว่าไปเล่นรวมกับ
ก็เอามาเล่น
G w e l ดีไหมมันก็เรียกช้าอยู่ดี
ใช่ฮะ
เพราะว่า G w e l มันเรียกกับชื่อตัวเองอะมันเรียกง่ายกว่าเล่นกับพวก Seeker ก็เรียกกับพวกชื่อตัวเองอีกนะครับมันทำให้เป็น
เรียกใครไม่ได้เลย
มันเป็นเหมือนจุดอ่อนว่า กลับไปเล่นสายเก่าเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ชุบขึ้นมาตอนที่ชุบขึ้นมาตอนนี้มีแต่คนบ่นเหมือนกันตอนนั้นว่าไม่เก่ง
ใช่
แล้วพอของมันมาจริงๆพอของยุคมันมาปุ๊บหลายๆคนก็บอกว่าไม่เก่งแต่ว่าถ้าเอาไปเปรียบเทียบจริงถ้าของยุคมันสู้กับ Legion กันเองยุคมันเก่ง นะครับ
ครับ
แล้วก็ของรอยัลยุคเจียนเนี่ยใช่มันแบบของซับมาช้าแต่ตัวมันมาเร็วเกิน
มาช้าไปว่างั้นแหละ
อันนี้ต้องมอบเพลงสงกรานต์ให้เลย
ไปนะครับผม
ทำไมอ่ะ
คงไม่
คงไม่ทัน
คงไม่ทันนะครับออกมาก็เลยเป็นอย่างนี้ตอนนี้ซิงเซฟก็ถามว่าถ้ารอยัลก็ยกให้ซิงเซฟแหละมันก็เก่งสุดละ
ใช่ให้เขาไปเถอะ
ใช่นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามที่ชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe แล้วฝากเพจเราช่องเราด้วย Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาให้ดูอีกแน่นอนและสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชนะผู้นุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดี